ทุกคนตอนนี้ยูเครนก่อกบฏทุกคนรีบไปแล้ววูล่า ยิง เฮ้ยมันมาแล้วยิงไปเลย ดีนะฉันหลบทัน เอาละ ปัง ยิงโดนไหม ไม่โดน เอ๊ะ โอ้โห ปิ้วไม่โดนอีกแล้ว ปัง ยิงมันไม่โดนเราก็ต้องยิงมันโดนสิ
เหรอ ถึงไหนแล้ว
เอาละ เล่น
น้ำแข็งทันไหม
ฉันไม่ไหวอ่ะ ฉันไม่ไหวนะทุกคน
อยู่ไหนแล้วอะ
พวกเราจะรออะไรเรา เข้าไปเลยยิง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 เราจะต้องฆ่าพวกมันให้หมดสิ้น ยิงยิง
บ้านบ่มี
ฆ่าพวกมันเลยยิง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  ยิงยิงยิง
บ้านบ่มีเออแล้วน้องเอากุญแจ
ฆ่าพวกมัน
ล็
ฆ่าพวกมัน
อกอะ ล็อก ประตูหน้าเพราะว่ามันเปิดออกมาแล้วหมามันก็ออกมาแต่ว่าสามล็อกเนี่ยนั่นด่าว่าอยู่
ฆ่าพวกมัน
แม่ไอแซมอะเนี่ยอย่างวะ เออนั่นแหละว่า
ตายดิพวกแก
หัวเขากลัวหมาหัวหมาตัวเองมันก็ยัง
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ
เออเอาเปิดประตูให้หมาเอามาเล่นนอก
เหรอ พวกแกตายแน่ แกตายเอาเฮ้ย
มัน ฮะ
พวกแกตาย
แล้วเขาก็ล่อ
เชื่อ
เขาล่อกันเต็มเลยอะแม่สองข้างเลยอะเขาบอกบ่มี
เอาละ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำอะไรฉันต้องหาโมโลตอฟค็อกเทลมา
คนผ่านเลยอะ
แล้วก็โยนไปเลย โอ้ไม่นะมันโยนโมโลตอฟมานี่หว่า
เจ็บล็อกหน้าบ้านอะมันก็เลยออกมาประเด็นด่าลงชิบหายเลยตัวนี้
เอาละ ทำไมเพื่อน
ล็อกทำไมอย่างเงี้ย
เราไม่อันนั้นเนี่ย
เฮ้ยอะอย่างฟ้าผ่า
คือ ฉันตายแล้วอะ ยูเครนเราจะประกาศเอกราชไม่ได้เหรอ ทำไม เฮ้ย
ออกมาจากฝุ่นกับบ่มีแล้วนี่แดดมันเปรี้ยงนี่
แต่เอาจริงๆเราก็ไม่อยากให้ยูเครนประกาศเอกราชเท่าไหร่หรอกแต่โดนเกณฑ์มาไง
ร้อนจะตายห่าอยู่แล้ว
ยังมีคนเหลือรอดอยู่ เข้าไปช่วยดีกว่านะ มีคนเหลือรอดอยู่
เออเราหาไก่บ่เจอเด้อบ่ฮู้ไปไหนหารอบบ้านแล้ว
เอายาไปก่อน มีคนเหลือรอดอยู่แล้วก็ ไม่ยิงละ
แต่ตะวันละหายไปไหนบ่แต่ว่าเทอาหารให้มันอะบ่ฮู้มันมากินหรือเปล่า
เอายาไป โอระ โอระ คือ
บ่มีข้างในบ่มี
โดนไฟคอกขนาดนี้
ข้างนอกอยู่ข้างนอกก็บ่หัน
เราจะนั้นยังไงเนี่ย
มุดอยู่ไหนละมั้งแต่ตะวันแต่รถแม่มาน่ะมันบ่หันเลยอะ
คือตายแล้ว ตายแล้วแน่ๆเออ
มันจะออกไปนอกเนาะ
โอเค ศพโดนย่อยสลายไปแล้ว
เนี่ยไอ้อะ
เอาละไปเลยแล้วกัน เราจะต้องไป นี่นายจะฉีดยาอะไร นายจะยานะ โอ้ยอย่าทำไมเราจะฉีดยาให้เองเนี่ย นายมีจุดประสงค์ดีหรือเปล่า ดี โอ้โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะไฟคลอกเหรอ โอ้ไม่นะไฟคลอก ใครก็ได้ช่วยด้วย โอเคเดี๋ยวฉันช่วยเอง ทำไมมันอันนั้นไม่ได้ โอเคเดี๋ยวฉันช่วยเอง ช่วยแค่เนี้ย เดี๋ยวฉันช่วยเองเพื่อขอบคุณไฟไม่คลอกฉันแล้ว แต่ฉันต้องเอา โอ้นี่มันยาฟื้นฟูนี่ฉันขอบคุณแล้วกันนะฉันไม่อยู่ฝ่ายยูเครนละ เอาละฉันว่าฉันไม่อยู่ฝ่ายยูเครนละ ไปเลยพวกเรา